สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการงานการเงินแล้วก็ความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 นะคะ กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย ก็คือทางสุริยปฏิทินไทยนั่นเองนะคะ วันที่หมอทั้งพูดด้วยแล้วก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอพูดตลอดเลย เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดเนาะ ถ้าพูดถึงความรักไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มารับฟังรับชมกันเลยค่ะ กุมค่ะ กุมใบแรกของคุณนะคะ โอ้เดือนกันยา10ไม้เท้า งานเยอะไหมคะ หรือแบกภาระหน้าที่อะไร หรือช่วงนี้นะ เงินมันสะพัดเข้ามาหลายทางเลยแหละ งานอะไรก็ตามที่คุณมีฝีมือนะคะ แสดงศักยภาพคุณมาเลยเนาะ คุณอาจจะได้มีงานประจำมีงานเสริม หรือบางคนมีงาน2อย่างหรือมากกว่านี้ต้องวิ่งนะคะ งานเยอะงานมากนะ ถามว่าเงินดีไหมหมอต้องตอบว่าดีมากๆนะคะ ตรงนี้นะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณด้วย บางคนเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะไพ่ไฮพรีสก็คือไพ่พระนั่นแหละค่ะ หมอมินว่าคุณอาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาค้ำจุนช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกื้อหนุนได้ด้วยนะใบนี้ ไพ่จัดเมนต์นะหรือไพ่คามา ถ้าใครก็ตามที่ทำไม่ค่อยดีคุณปล่อยเขาไปนะ เขาจะได้รับผลของการกระทำนั้นแหละค่ะ ตรงนี้ส่วนเราก็มาโฟกัสเรื่องที่เราจะทำตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินดีกว่า เพราะเราไม่มีเวลาที่จะไปคิดเรื่อง ไม่โอเคกับเรื่องอื่นนะคะ เพราะหมอมินเห็นคุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรืออาชีพที่คุณทำซะมากกว่า ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าความรักหมอพูดเลยว่าที่ผ่านมามีการเสียใจบางสิ่งบางอย่าง กับความสัมพันธ์หรือเศร้ากับความรักที่ผ่านมาเนาะเรายังติดอดีตที่มันเสียใจอะค่ะ ความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนาะเขาไม่ค่อยแคร์เรา เราไม่ค่อยให้ค่าเรานะคะ เรารักเขาคุณเห็นนะสีถ้วยมากกว่าเขารักเรา เอาง่ายๆเราทุ่มเทให้เขามากกว่าเขาทุ่มเทให้เรา บางคนก็เป็นความรักที่แตกต่าง บางคนอายุที่แตกต่าง หน้าตาทางสังคม ต่างชาติต่างภาษาหรือความห่างไกล นะคะ แต่บางคนบอกหมออยู่ใกล้ๆนี่แหละ แปลว่าเขาไม่แน่ใจ มีการไปๆกลับๆอยู่หลายครั้งนะคะ แต่หมอว่าตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่แล้ว คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเอง นะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะโฟกัสเรื่องเงิน หน้าที่การงาน นะคะ ถ้ายังไม่มีใครที่เข้ามาจริงจังและชัดเจน คุณก็คิดว่า คุณรักตัวเอง สบายใจที่สุดอยู่กับตัวเองไปก่อน ที่ผ่านมาบางคนเป็นสภาวะที่อยู่ไกลได้ด้วย หรือความรักมันนิ่งนะคะ ตอนนี้คุณเป็น Empress หมอมินว่าคุณไม่วิ่งตามใครแล้วเหนื่อย อยู่กับตัวเองโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นความรักที่คุณมีใครอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะคุยกันน้อยลง นะคะ อาจจะหนึ่งหน้าที่การงานที่เยอะขึ้น ความห่างไกลหรือคือไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจกัน นะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าใครที่ยังมีแฟนอยู่ห่างไกลหรือไม่ก็คุยกันน้อยลง ก็คือหมอแค่จะบอกแค่ว่าเติมความหวานให้กันนิดนึงเท่านั้น แต่บางคนที่ความสัมพันธ์ไปๆมาๆมันเหนื่อยและมันแบกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างกับตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ 5ดาบคือขัดแย้งห่างเหินใจมันนะคะไปตั้งนานแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วหรืออะไรบางอย่าง มันถึงเวลาแล้วที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหมดจากตรงนี้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆทีนี้มาดูงานหมอพูดไปเกริ่นแล้วก่อนหน้านี้นะคะมาดูความรักที่ผ่านมานิดนึง ราศีกุมภ์นะคะ อาจจะคุยกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธนูลัคนาธนู10ไม้เท้าอ่ะ10ไม้เท้านะคะ ความหมายถ้าเป็นความรัก อันนี้คือบ้านถูกไหมคะ คือคนเราคบกันคุณหวังถึงอนาคตกับเขา ความมั่นคง ความชัดเจนนะคะ มีใครบ้างไม่หวังแบบนี้ยกมือขึ้น <laughs> นะคะ หรือคุณก็อาจจะคบกับเขามานานแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ แต่มันหนักมันเหนื่อยที่คุณ เหมือนคุณแบกอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณเห็นนะคะ Six of Swords ฝ่ากระแสลม ฝ่าคลื่น ฝ่าอะไรก็ตาม เขาไม่เคยหันหลัง มาดูดำดูดีว่าเราเหนื่อยไหม แคร์เราไหม ใส่ใจเราไหมนะคะ ตรงนี้นะ เมื่อถึงฝั่งแล้วเขาพร้อมที่จะสละเรือลำนี้นะคะ ความหมายของหมอคือคุณใช้เวลากับคนนี้มานานแล้ว หมอว่าคุณอยากมูฟแล้ว เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้คุณ คุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว แบกอยู่คนเดียว ความรู้สึกนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างคุณเหมือนรู้สึกว่าเราไม่มีค่าอะไรเลยอย่างนั้นนะคะ นะ7เหรียญมันเหมือน คุณเคยรอนะ รอคนเก่า รอคนไกล หรือรอว่ามันจะดีขึ้นไหมนะคะ เอาแต่คิดตัวเองว่ารอขึ้นไหม รอมันจะดีขึ้นไหม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณสร้างมาเยอะ ให้ใจมาเยอะ แต่คุณก็เริ่มพินิจพิเคราะห์แล้วว่า อุ๊ย คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้ นะคะ บางคนเขาอาจไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ตรงนี้ บางคนรักเพศเดียวกัน และ9ถ้วยเนี่ยมันเหมือนว่าเขาเป็นคนมีอีโก้ด้วยนะ เขาไม่ได้แคร์เรา เหมือนเขาเป็นคนมีทางเลือกตัวเลือกได้ด้วย คนคนนี้นะคะ เนี่ยเขา คบกับเรา ถ้าคุณคนไหนคบกับใครมา เขาไม่ชัดเจน เพราะว่าเขาไม่เคยคิดจะชัดเจนกับคุณ เพราะเขาคิดว่า เขามีทางเลือกตัวเลือกใหม่ พร้อมที่จะสละเรือลำนี้ พร้อมที่จะไปนะคะ 5ดาบ บางคนมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ นะคะ เป็นปัญหาของเราด้วย และคนหมู่มากที่คุณไป ข้องเกี่ยวนะ เช่นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณเพื่อน ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หมอมินว่าคุณพระจันทร์มนนะ มันเหมือนคุณที่รู้สึกคุณอยากห่างออกมานะ ทั้งที่คุณที่ยังรัก คุณจำเป็นจำใจต้องเดินออกมา เพราะว่า เขาไม่เห็นค่าของเรานะคะ The Fool อยากจะหลุดจากตรงนี้นะ หรือเขาไม่สถานะกับเรา บางคนเคยรอนะ บางคนความรักอยู่ไกลกันได้ด้วย เคยรอเขา เคยคิดถึงเขานะคะ ตรงนี้นะ เคยอยากจะมั่นคงกับเขา หรือบางคนอยู่กันเป็นแฟนแล้ว แต่นะคะ มีคุณคนเดียวที่ถือเขาไว้ส่วนเขานะคะ ไปแล้ว ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ นะคะ Hermit กันลัคนากัน บางคนเงียบนิ่ง ไม่คุย ไม่เคลียร์ ไม่อะไรทั้งสิ้น นะคะ หมอมินว่าคุณเริ่มที่จะนิ่งลง อยากอยู่กับตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำ คิด มากขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่คิดถึงนะคะ แต่เราจะไม่ คือไม่ตามนะคะ มาดูกันปัจจุบัน ปัจจุบันดีกว่า ชาวราศีกุมภ์ คนที่คุณจะคบ คนโสดนะ คนที่คุณจะคุยเป็นยังไง หรือคนที่เป็นประเด็นนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างนะ เขาเป็นปัญหากับคุณละไปดี ไปได้ดีมีสุขไหม หรือที่เงียบหายไปเนี่ย ไปทำอะไรนะคะ ไนท์ถือถ้วย หมอว่าถ้าเขาไม่ได้ไปวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ คนดีลเก่า แฟนเก่า คนเคยรู้จักเก่าๆ ก็แปลว่าเกี่ยวกับคุณนะคะ คิงถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 2ถ้วย 1ไม้เท้า 8ไม้เท้านะคะ 1เหรียญ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ ไนท์ถือไม้เท้า The Tower The Tower หมอมินว่าคุณน่าจะไปจับโป๊ะได้ ในความสัมพันธ์ว่าเขาไปคบกับใคร อาจจะไปดีลกับคนใหม่ แต่เป็นคนเก่าของเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่หมอออกมาแบบนั้น หรือคนที่คุ้นเคย หรือไม่ก็คืออยู่ในคนใกล้ตัวสายงานสายเพื่อนที่เขา ทำงานด้วยก็ได้นะคะ หมอจะพูดถึง ทีละประเด็นแล้วกันเนาะ ความลับไม่มีในโลกนะคะ 6ไม้เท้า The Emperor นะคะ มาดูกันเอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะ คนที่มีประเด็นหมอมินว่าคุณจับได้โป๊แตกว่าเขาอาจจะไปทำอะไรลับหลังเรา แต่อย่างที่หมอบอกแหละ นะคะ ไพ่คามา คุณลองคิดดูนะ คุณเป็นคนซื่อสัตย์รักเขาใจเดียว ซื่อสัตย์จริงใจ การที่จับได้บางที เราอาจจะเจ็บอยู่แล้วล่ะค่ะ เสียใจอยู่แล้วล่ะ พังแล้วล่ะใจ แต่มีบางสิ่งบางอย่างลองคิดดูนะ ให้เรารับรู้ ให้รับเห็นว่าเขาทำอะไรลับหลังเรามานานแล้วก็ได้ นะคะ ท่านอยากจะบอกคุณมากกว่าตรงนี้นะคะ ว่าให้เราตาสว่าง ให้เราได้รู้เสียทีว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์ ไม่ได้จริงใจกับเราตรงนี้นะคะ แต่บางกรณีนะคะมันไม่ได้มีมือที่3ก็ได้นะ พวกคุณคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องง้องแง้งขัดแย้งตรงไปพูดตรงเกินไปพูดแดกดันกันนะคะมันต้องมีประเด็นให้คุยแล้วไม่รู้เรื่องนะคะตรงนี้หมอมินว่ามันเหมือนเขาก็เลยไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเงียบๆนิ่งๆใส่คุณดีกว่า นะคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องเหมือนอยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ นะคะแต่หมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะในกรณีนี้นะคะ แต่กรณีบางคนนั่นแหละค่ะหมอมินว่าเขาไปเริ่มต้นดีลกับใครใหม่ๆ นะคะอาจจะไปรู้สึกดีกับใครใหม่ๆนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ อาจจะไปคิดดีลกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเช่นเพื่อนเก่าคนดีลเก่าคนที่ทำงานในสายงานเขาด้วยนะคะตรงนี้นะที่หมอเห็นนะ ทีนี้มากรณีคนโสด คนโสดหมอว่าคุณมูฟจากสิ่งนี้มาหรือคุณจบกับใครมานานเป็นโสดนะคะ นะหรือเพิ่งจบก็ได้นะเป็นโสดเหมือนกันนะคะมีคนถามหมอเนาะหมอเลยตอบให้ <laughs> เพิ่งจบมาหมอเป็นโสดไหมใช่ค่ะอ่ะ Emperor อยู่ตรงนี้แล้วคุณเป็น Empress ตรงนี้ มันถึงเวลาแล้วเนี่ยค่ะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนคัดกรองคนที่ใช่สำหรับเราให้ได้มาเจอกัน นะคุณจะไม่เงียบเหงาอีกแล้วคุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมองตาและเข้าใจคนที่เข้าใจความรู้สึกของกันและกันคนที่เคยเจ็บเคยพังมาก็ได้นะคะคนคนนี้มาพร้อมกับความรักและเมตตาเอื้ออาทรเมตตาต่อกันเข้าใจกัน นะคะตรงนี้หมอมินว่าคุณจะรู้สึกเห็นไหมคะ ไพ่จักรพรรดิกับไพ่จักรพรรดินีขึ้นมาคู่กันเลยตีคู่มาเลยนะคะตรงนี้คนคนนี้นะคะหนึ่งเหรียญอาจจะมีหน้าที่การเงินการงาน ดอกไม้ก็ผลิบานเขาพร้อมที่จะคบคุณมองถึงอนาคต6ไม้เท้าเป็นไพ่วิกตอรี่ความสำเร็จคุยกันในทุกๆวันก้าวทีละบันไดแต่ เป็นไปด้วยความมั่นคงนะคะตรงนี้นะและมีคนเก่าๆของคุณด้วยนะคะที่อยากจะวนกลับมา อาจจะเป็นคนที่คุณมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือคนที่นิ่งไปเนี่ยแหละค่ะคนที่ไม่คุยกันมีปัญหาความขัดแย้งหรือมีอะไรที่เข้าใจผิด ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ มาดูกันนะคะ คนที่มีประเด็นก่อนนะหมอขอสับคนที่มีประเด็นก่อนส่องใจกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ใบแรกคือสี่ไม้เท้านะคะ7ถ้วย King ถือถ้วย The World Hermit 10ถ้วย Knight ถือถ้วยนะคะ Queen เหรียญ The Judgment Hierophant 2ถ้วย5ดาบ เด็กถือเหรียญ Temperance นะคะ นะ The Empress โอเค หมอขอทายแบบนี้นะคะ คนที่มีประเด็น เช่น หมอขอยกตัวอย่างก่อนนะ เอา จะไปบอกว่าราศีกุมภ์มีแต่เรื่องสามเศร้า นะคะ มันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าหมอจะอ่านไพ่ก็คืออ่านทีละไพ่อ่านทีละอันนะคะ ที่โยงหากันเลย บางคนเป็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งเห็นไหมคะ5ดาบเนี่ย มันไม่ได้มีมือที่3เลย มีแต่พวกคุณนี่แหละค่ะ ขัดแย้งห่างเหินไม่เข้าใจปรับตัวเข้าหากัน นะคะ มีบางครั้งมันก็มีความสุขแหละ หมอเชื่ออย่างนั้นคงไม่มีใครมานั่งทะเลาะกัน 24 ชั่วโมงทุกวัน มันก็ต้องมีที่เขาคิดว่าช่วงเวลาที่อบอุ่นคุณก็เติมเต็มเขาได้นะคะ ตรงนี้นะ คุณอาจจะเป็นแฟนกันแล้ว พูดเรื่องอนาคตกันแล้วอยู่กันแล้ว หรือไม่ก็คือเขาคิดว่าคุณคืออบอุ่นที่สุดแหละ เขายังคิดถึงคุณ แต่ปัญหาที่ผ่านมาทำให้เราขัดแย้งห่างเหินกันไป หมอมินว่าเขาตื่นรู้บางสิ่งบางอย่าง นะคะ บางครั้งการที่ห่างกันออกมา มันก็ได้เห็นอะไรหลายอย่าง เช่น เฮ้ย เราก็ยังมีช่วงโมเมนต์ที่มีความสุข ส่วนมีปัญหามันก็มี เขายังรักคุณ ยังมีเยื่อใยอยากจะกลับมาเพื่อปรับเพื่อเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับคนบางคนนะคะ ตรงนี้ เขายังคิดว่าคุณเป็น Empress ของเขาอยู่เลยนะคะ ตรงนี้นะ หรือบางคนที่ อายุน้อยกันนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือคนที่ผ่านมาคุณอาจจะมีคนคุย คนจีบ คนแอว แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่แน่ใจ เขาก็อาจจะมีคนคุยเยอะ อาจจะเป็นการตัดสินใจผิดพลาดที่ไปลองไปดีลกับใครคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ แต่พอไปดีลแล้วไปคุยแล้วมันไม่ใช่ และเขาก็รู้สึกว่าคุณนี่แหละน่าจะใช่ที่สุดนะตอนนี้ อยากกลับมาเริ่มต้นคุยใหม่ๆ นะคะ ที่ผ่านมานะคะ อันนี้แล้วแต่คุณนะ นะคะ ทีนี้หมอขอดูคนที่โสดบางคนที่โสด คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุย นะคะ คนที่เคยหายเงียบไปตะกี้เนาะ อาจจะอยากกลับมาคุยใหม่ก็ได้นะคะ คนที่โสด คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุยนะคะ เป็นยังไงบ้าง The World คนคนนี้เป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจธรรมชาตินะคะ อาจจะเรียนรู้อะไรมาเยอะนะคะ ควีนถือถ้วย เป็นม่าย เป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ The Judgment เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณ คุณอาจจะเจอทางสายงาน นะคะ ได้ด้วยนะ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณได้ด้วยนะคะ ราศีกุมภ์มันได้ขึ้นมา2รอบแล้วเนอะนะคะ คนเก่า คนดิวเก่า คนที่เคยมีประเด็นกันที่ไม่เข้าใจขัดแย้งนะคะ ห่างเหินกันไป อาจจะมีสิทธิ์ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ในถือถ้วย อาจจะมาทางสายเพื่อนทางสายงาน 6ไม้เท้านะคะ ควีนถือเหรียญ มีคนขอพรอะไรไว้ด้วย Magician นะคะ คนนี้เป็นคนมีความรู้ เป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เป็นนักโหราศาสตร์ได้ด้วย นะคะThe World เป็นคนที่ move on กับคุณเป็นวงกลมก็ได้นะ ถ้าเป็นหน้าที่การงานคนโสดคุณอาจจะได้เจอคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ องค์กรในต่างประเทศหรือไม่ถ้าคนทำงาน ในต่างประเทศต่างชาติหรือคนต่างชาติได้ด้วย หมอมินว่า คนโสดนะคะ คนที่รู้จักว่า เอ๊ะ คนนี้ทำไมจิตขั้นผูกพันกับคุณจัง เห็นไหมคะ ไพ่ตีคู่ออกมา เขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ เฮ้ย ผูกพันกับเขามา รู้สึกผูกพัน เขาอยากคบกับคุยกับคุณ อยากคบ อยากคุยกับคุณเพื่อเป็นอนาคต คุยกันในทุกวัน พัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่ศึกษากันไปนะคะ ตรงนี้นะ เป็นความรักเข้าใจ นะคะ โสดแท้ แต่ถ้าบางคนที่มีคนเดิมๆเลยนะคะ เนี่ย หมอพูด ตะกี้ก็ดูคนมีประเด็นก็มีคนเดิมกลับมา คนโสดก็ยังคนที่จบไปแล้วหรือห่างเหินที่คุณคิดว่าจบอะ มีโอกาสนะ เขากำลังพินิจพิเคราะห์วางแผนอยู่ คนไกลนะคะได้ด้วย เขาอยากวนกลับมาหาคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะว่าจะเอายังไง กับความสัมพันธ์นี้ อยากพูดอยากคุยอยากสื่อสาร อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ หมอขอดูความรักในเดือนกันยาของราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์บ้างเนาะ ช่วงนี้ดาวเดินถอยหลัง นะคะ อาจจะ บางคนอาจจะ ฝันเห็นคนเก่าๆ หรือนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ หรือไม่ก็มีคนเก่าๆนะคะ อาจจะอยากวนกลับมา แต่ประเด็นคือกลับมาแล้วมันพัฒนาได้ไหม กลับมาแล้วมันใช่ไหม กลับมาแล้วพฤติกรรมเดิมๆไหม หมอว่าคุณไม่เอาอ่ะ คุณไพ่คามาคือไพ่จันเม็ดคุณตาสว่างแล้ว คุณตื่นรู้แล้วนะคะ คุณอยากได้ความรักที่มันใช่สำหรับเรา ใบแรกเลยค่ะ 2ถ้วย เลิฟๆนะคะ คนที่เข้าใจ ถ้าคนที่มีปัญหามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้งนะคะ หรือโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ เริ่มต้นคุย เริ่มต้นรู้สึกดีต่อกัน The World นะ เป็นความรักที่เข้าใจแบบผู้ใหญ่นะคะ ไพ่ตีคู่ออกมากระโดดออกมา คุณจะได้รู้สึกถูกชะตากับใครคนหนึ่งที่คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเป็นคนที่ใช่ นะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอเรา ศีลเสมอหมายถึง นะคะ จริงจังและชัดเจน คบทีละคน ศึกษากันไปนะคะ มีความรักความเมตตา เอื้ออาทรเรานะคะ แต่คุณให้เป็นอันดับรองเนาะ อันดับหนึ่งคุณทำงานนะคะ โฟกัสเรื่องงานซะมากกว่า นะคะ คนนี้จะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกของคุณนะ นะคะ แปดไม้เท้าได้คุยได้สื่อสารนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สเตนนะคะ Emperor 9เหรียญ ควีนเหรียญเด็กถือเหรียญ นะ5เหรียญมีคนส่องคุณด้วยนะ คนโสดก่อนนะคะคนโสดหมอพูดก่อนนะว่าหมอไม่ได้บอกว่าคุณอยากโสดนะคะอันนี้ประการแรกก่อนนะ คือหมอมองว่ามองตามไพ่นะคะที่ขึ้นมาตรงนี้ นะคะ9เหรียญคือมันหมายถึงว่าเราโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานรักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นความรักคุณเลยรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันยังไม่ชัวร์ไม่ชัดเจนอยู่แล้วร่วมสร้างอนาคตด้วยกันมั่นคงจริงๆเสียสละอยู่ฝ่ายเดียวคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วแบกอยู่คนเดียว คุณจะ ไม่เอานะคะคุณจะมองถึงตัวเองก่อนตรงนี้นะคะอันดับหนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่รับใครนะแต่เหมือนถึงว่าคุณจะค่อยๆดูศึกษากันไปไม่รีบร้อนกับความสัมพันธ์แต่แน่นอนแหละก็ยังมีคนเข้ามาให้ได้เข้าอกเข้าใจนะคะมีคนรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษของเขานะคุยกันได้ทุกเรื่องมีความรักความเข้าใจต่อกันนะคะตรงนี้ศึกษากันไปนะคะมองถึงอนาคตร่วมกันอาจจะมีคนที่อายุแตกต่างคุณได้ด้วยฐานะทางสังคม แล้วหนึ่งในนั้นมีคนเดิมๆเก่าๆวนกลับมาได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่านนะ ทีนี้หมอขอดูการเงินการงานนะคะ ตรงนี้ ขอดูเรื่องการเงินการงานนิดนึง เพราะว่าหมอเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับราศีกุมลัคนากุม การเงินนะคะหมอไม่รู้ว่าคุณจะได้เงินก้อนอะไร นะคะหรือไม่ทำธุรกิจช่วงนี้มันบูมคุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวหมอมินว่าช่วงนี้ เงินทองเยอะนะคะสะพัดเข้ามาหลายทางดูนะคะใบแรกของคุณ10ไม้เท้านะคะ เนี่ยบางคนมีงานอิสระยูทูบเบอร์นะคะดารานักร้องหรือเปิดกิจการของตัวเองนะคะเป็นการเริ่มต้นหมอว่า นะคะคุณจะมีความรู้สึกว่ามันใช่สำหรับคุณนะคะ Magician บางคนชอบทางศาสตร์หมอดูศาสตร์ผู้รู้คุณไปเรียนเสริมเพิ่มเติมได้นะคะคุณจะเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ The Sun มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะได้บ้านได้รถนะคะช่วงนี้นะ เก่งมีความสามารถคุณทำงานเก่งนะคะมีความสามารถเลยช่วงนี้ขยันขันแข็งเห็นไหมการเงินโอ้เดือนกันยาเป็นเดือนที่งานเยอะงานมากเข้ามานะคะ ในงานของคุณนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะช่วงนี้นะ มีโอกาสได้เดินทางไกลได้ด้วยนะคะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ1ถ้วยนะคะมีคนสนับสนุน support ช่วยเหลือ ถ้าท่านไหนตกงานมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆและประสบความสำเร็จนะคะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแน่นอน มันนำโอกาสมาดีข่าวดีมาให้คุณนะคะตรงนี้นะ บางคนอาจจะได้ไปทำงานที่เก่าๆนะคะได้เจอเพื่อนเก่าช่วงนี้ นะคะ สเตนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะแต่ว่าเอาอยู่ประสบความสำเร็จมีคนสนับสนุน ไม่พูดเยอะรายจ่ายถามว่ามีไหมทุกคนมีแต่รายได้ที่เข้ามามันเยอะ นะคะ โหโดดเด่นนะทั้งท่านใดที่เป็นดารานักร้องยูทูบเบอร์หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือบางอย่างที่คุณทำเริ่มต้นนะคะมันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จความสำเร็จหมายถึงว่าทีละขั้นทีละบันไดนะคะตรงนี้นะ โอเคหมอขอไพ่แนะนำนะคะ แนะนำยังไงบ้างราศีกุมลัคนากุมในด้านความรักความสัมพันธ์หรือการงานการเงิน โอ้10 เหรียญมีโอกาสประสบความสำเร็จท่านไหนที่รอขายที่ขายทางประสบความสำเร็จนะต่อเติมบ้านหรือได้เงินก้อนหรือไม่ก็ช่วงนี้ทำมาค้าขายรุ่งมากนะคะ โหงานเยอะนะงานเยอะเงินก็เยอะตาม ไหนถือถ้วยมีคนมาง้อคุณนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคุณ และบางท่านความรักข้างใหม่มานี่เห็นไหมคะหนึ่งดาบจะติดสเตน นะคะ ความรักนะคะมองว่าคุณจะอยากได้ความรักที่เข้าใจเท่าเทียมและยุติธรรมแฟร์คุณจะเลือกคนที่เข้ามาคบหากับคุณนะคะดูกันไปศึกษามากกว่ามีโอกาสมีคนเก่าวนกลับมามันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะเอายังไงคุณชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองแล้ว ต้องการเวลาไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนคุณไม่อยากได้แล้วนะคะส่วนงานเยอะนะคะงานมากแต่เงินก็เยอะตาม นะคะมีโอกาสดีๆการเงินการทองเริ่มมั่นคงราศีกุมลัคนากุมนะคะขอบคุณมากมายนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปและอย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะ